โอ้โห มาแล้วครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มมีจำหน่ายให้เพื่อนๆแล้วนะครับผม นี่ เป็นกองเป็นกองเลยนะครับผม ตัวอย่างใหญ่นะครับผมแน่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็กริ้งกรางเข้ามาได้นะครับ นี่ เริ่มมีให้เพื่อนๆได้ นำไปเลี้ยงแล้วนะครับผม นี่ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ นี่เพื่อน รีบๆมากันหน่อยนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่มีบ่อนะครับผม นี่มีทั้งหมด3บ่อนะครับผม นี่ บ่อนี้ก็จะตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ นี่ มาได้นะครับ สนใจ ก็มาหาพี่เอกได้นะครับผมทุกเมื่อนะครับ ช้าหมดอดนะครับผม เดี๋ยวจะหมดโอกาสเลี้ยงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หายากอยู่นะครับผม เฮ้ยบ่อนี้ก็มีเนี่ยครับผมเต็มเลยนะครับผม นี่เพื่อน นี่ เพียบ เพียบอยู่นะครับผม นี่มีทั้งลูกออสลูกออสก็มีอยู่ แต่ก็เป็น ไดโนเสาร์หมดละมีแข้งมีขา มีหางหมดแล้วนะครับผมนี่แบบนี้ นี่เพื่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสนใจก็กริ้งมาเลยนะครับ